เอาแล้วเริ่ม
เป็นน้ำโจกมันบ่
น้ำโจก
อ่านี่คือน้ำโจก น้ำโจกวรินทร์
น้ำโจกวลิน
อำเภอ วารินเห็นบ่
ถูก
อำเภอวาริน
เทพ
บ้านหยังกุดปลาขาว
ชุมชน
ชุมชนกุดปลาขาว ซอย เอาเบา
ชุมชนชุมชนวัดวลิน
จะเบาเลย เออปากเลย
อืม
จริงๆมันมีสามปากกันบ่
สามปาก
ปากนี้แม่งก็บ่ติดปากนี่
อาจจะ
กอกตันเนาะ
อาจจะบกพร่องในการ
หมองนี้มีกอก
ไหล
อืมสมัยตะกี้มันบ่มีกอกเนาะแต่ที่นี่
อืม
ต่อมาเพิ่นเฮ็ดกอก
ก็เป็น
มันตัวนี้เป็นกอก ตัวนี้เป็นกอกใหม่จริงๆแหละ บ่ได้เสียค่าน้ำบ่ได้เสียค่าไฟ
เทศบาล เทเทศบาลมา
อ่า ครับผม
ทำ
อืม
ปรับปรุงภูมิทัศน์
คือ เขาก็เอิ้นน้ำโจกไงเนาะน้ำโจกวรินทร์อาบได้กินได้เบิ่งผมสิกินให้เบิ่งครับ
นำ ชั่วอายุคน
กินได้ กินได้ กินได้ล้างหน้าได้
อืม
น้ำโจกอ่าบ่บ่บ่นี่บ่นี่
จะมีสามตา
นี่คือไหลยี่สิบสี่ชั่วโมงแม่นบ่
ยี่สิบสี่
เออไหลยี่สิบสี่ชั่วโมง
เทศบาลมาปรับปรุง
ตัวนี้คือ จริงๆนะมัน มี มันก็แปลกเนาะ แปลกคือว่ามันออกมาได้จั่งใด แต่ว่าตั้งแต่พ่อแต่แม่ตั้งแต่ร้อยปีพู้นเนาะ มันก็มีมา
อืม
น้ำโจก น้ำโจก search ในเน็ตได้แม่นบ่
ใช่
search ใน YouTube search ในเน็ตได้
และ ทุกอย่างที่ที่ทำนี่เป็นเป็นของเทศบาล
เทศบาลวาริน
เทศบาลวารินเป็นเป็นคน เพิ่มเติมมาส่งเสริม
อืม ไหลยี่สิบสี่ชั่วโมง แม่นบ่
ใช่
อ่าไหลยี่สิบสี่ชั่วโมง น้ำใสแห้งนะ ใสแห้ง ใสแบบน้ำกินเลย เป็นน้ำกินเลย
ส่วนมากจะจะนิยมกินคือก๊อกนี่
อืม
ก๊อกนี่นับจากทิศเหนือมาก๊อกที่สามทิศใต้
กินได้อาบได้
อืม
กินได้อาบได้
ลองกินดูคนละรสชาติ
แม่นบ่ คนละรสชาติแม่นบ่คนละกล่อง
ลองดู คนละรสชาติ
อ่าลองชิมดู
อืมเรามาลองก๊อกนี้ดู
เพื่อไว้เขาตัวได้เอ้า
คนละรสชาติจริงๆ
อืม
คนละรสชาติ
คนละรสชาติ
จริงๆ
แล้วมันเกิดขึ้นได้จั่งใดทีนี้รู้ประวัติบ่เจ้า
อืมเกิดมากอะแบบนี้นะ
เจ้ารู้ประวัติบ่ เกิดมาก็เห็นเลย
แต่แต่แต่สภาพ ภูมิทัศน์ไม่ใช่แบบนี้แต่ว่าไหลสามก๊อกแต่
อืมตัวนี้คือปรับปรุงใหม่
นี่คือเทศบาลมา ทำให้ ดูดีขึ้น
สมัยตะกี้อาจจะเป็นหิน
ต้องขอบคุณเทศบาลวาริน
แค่หินเนาะแค่เป็นน้ำออกบ่อเนาะ
อืม อืมโดยท่านนายกจิรชัยกังไก่กังวาน
อ่า ว่าไปจากหัวข้อมูล ตะกี้อาจจะเป็นแค่น้ำออกบ่อ
แล้วก็จะมีอีกจุดของ หน้าวัดวาริน ติดกับไอ้สี่แยกไปรษณีย์ วาริน
อู้น้ำเย็นดีว่ะ แบบ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะ ไหลยี่สิบสี่ชั่วโมงแม่นบ่
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
อ่า
ไม่มีวันหยุดราชการ
บ่เสียค่าน้ำบ่เสียค่าไฟ
ไม่มี
ตรวจสอบได้
สามารถใช้ได้
ตรวจสอบได้พร้อม
ตรวจสอบได้
อืม
เป็นหนึ่งในน้ำ
ถูกต้องตามกฎหมาย
ศักดิ์สิทธิ์
อืม
ที่ใช้
แล้วมีจักบ่อ
ในพิธี
อีกบ่อหนึ่งอยู่ข้างบนแม่นบ่
รวมๆแล้วอำเภอวารินนี้จะมีน้ำน้ำออกบ่อนี้เยอะมาก
บ่จริงๆที่ที่มันมีแนวนี่มันมีบ่อ
แต่แต่แต่ที่มีจุดเด่นก็ก็จะมีสองจุด
สองบ่อเนาะ
สองบ่อ
อ่าสองบ่อ
หนึ่งจุด ติดกับที่ สี่แยกอำเภอวาริน
ใต้ตลาดวาริน ใต้ตลาดวารินแม่นบ่
สี่แยกไปรษณีย์วาริน เส้นถนนทหาร และอีกจุดลงมาชุมชนวัดวาริน
อืม
นี่นี่คือสองจุดในปัจจุบัน
อืม
แต่ครั้งอดีตมี
สี่
น้ำ เยอะกว่านี้
สี่บ่อ
สี่บ่อ
อ่าสี่บ่อ แต่ที่เหลือเหลืออยู่สองบ่อ
สองบ่อปัจจุบัน
ครับผมนี่คืออุบลราชอุบลราชธานีเนาะเป็น สิ่งมหัศจรรย์ที่ น้ำไหลยี่สิบสี่ชั่วโมง บ่มีวันหยุดบ่เสียค่าน้ำค่าไฟ
ถูกต้อง
ไหลเอง
นี่ก็เป็นเทศบาลจัดทำ
อืมเพิ่นจัดการใหม่
ปรับภูมิทัศน์ ขอขอบคุณเทศบาลวารินชำราบโดยนายกท่านจิรชัย กังวาน
ก็แปลกเนาะโอ้ไหลฮอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอ้าวมีกระปูพร้อมอ๋อจับกระปู อืม มีปูพร้อมอ้าวปูนา ปูนาพร้อมอ้าว มีปูมีปลาพร้อมนะครับจับปลาจับบ่ได้แต่ว่าปูอะจับได้ เห็นบ่เห็นปูมันบ่เห็นบ่ เออ เป็นสิ่งที่แปลกใหม่ที่
อ่าโอเคเดี๋ยวเราจะจะปิดคลิปแล้ว
อ่า กดติดตาม
เอฟซี ว่าไงวันนี้
ก็
กล่าวคำสุดท้าย
แปลกแปลกเนาะจังหวัด จังหวัดใดมีแหน่แนวนี้ก็ มาเว้ากันฟังเนาะโอเค
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับ เอฟ ซี เดี๋ยวไปดูป้ายนะครับ สักครู่อาจจะมืดหน่อย สามารถเที่ยวชมได้นะครับ
ไปมันมาไปมันมา สวนสาธารณะน้ำโจ้ก เทศบาลเมืองวารินชำราบโอเค
ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะปิดคลิปไว้ที่ป้ายนะครับ สามารถเที่ยวชมได้นะครับ โดย เอฟ ซี นะครับ
โอเค